สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์เรนเจอร์ที่จะมากันนะครับ ซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะเกือบ 100% แล้วนะครับ 90% ละที่คิดว่าจะมา แต่เราจะมาทายกันในคลิปนี้นะครับว่าเรนเจอร์แต่ละตัวเนี่ยจะเป็นสายอะไร ซึ่งผมจะทายแบบ คาดเดาแล้วกันนะครับ ผมจะแบบทายแบบคาดเดาเอาสนุกแล้วกันเนาะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องไปรอตอนเซิร์ฟเปิดเรนเจอร์เข้ามาถึงจะรู้ว่าเป็นเรนเจอร์เป็นสายอะไรนะฮะอ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรับตั๋วนะครับ ก็รับไปนะครับสำหรับตั๋ว 9.5 ปี ซึ่งในมุมผมผมรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเขาแจกตั๋ว 9.5 ปีน้อยจังเนาะแต่ก็อ่ะ login มาละใบนะ ก็ได้อยู่สะสมไปเรื่อยๆ โอเคนะครับสำหรับอัปเดตนะครับ ก็จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ วันที่ 31 เดือนนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะปิดตอนไหนนะครับ แต่ถ้าช่วง collabo เนี่ยเขาจะ ถ้าเป็นช่วง collabo นะครับเซิร์ฟจะปิดประมาณช่วงตี 4ตี 5ป่ะแล้วไปเปิด 10 โมง แต่เป็นเดือนปกติเนี่ยอาจจะปิดช่วงประมาณ9โมง10โมงไหมแล้วก็ไปเปิดช่วงเย็นๆ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าวันที่ 31 เนี่ยน่าจะได้เล่นช่วงเย็นๆ เพราะฉะนั้นหลายคนไปโรงเรียนกันเนาะวันพฤหัสไหมหลายคนไปโรงเรียนกันก็ เลิกเรียนมาก็น่าจะได้นะครับ ซึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยที่จะมานะครับ ก็จะเป็นวงล้อใช่ไหมวงล้อแหละมาแน่นอนนะครับ ซึ่งวงล้อที่ผมดูคร่าวๆเนี่ย น่าสนใจนะครับ ก็คือมันจะมีกบ Ultra แล้วมันมีตัวเก่าๆด้วยสำหรับไอตัว เจสสิก้าเอเจนต์นะครับถามว่าเก่งไหมก็ไม่เก่งนะ แต่เราก็จะสนใจพวกตั๋ว 9.5 ปีแล้วก็จะเป็นตั๋ว กบ Ultra นะครับนี่จะสนใจกัน ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้องไปหาเศษอันเนี้ยมาจากไหนนะ จะได้จากกิจกรรมยังไงอาจจะเป็นภารกิจประจำเดือนไหมภารกิจประจำวัน อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ที่ เราสามารถเปลี่ยนรูปตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีมาหลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้นะครับ จะเป็นโปรไฟล์ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง เพจ Facebook นะครับสำหรับกลุ่มคนเล่น LINE Rangers นะ น่าจะเป็นคนนิจิเนาะที่เขาเป็นคนทำไว้นะครับ ผมก็เข้าไปหาข้อมูลนะอ่ะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับว่าเฮ้ย เรนเจอร์ที่จะมาเนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับ ซึ่งผมเนี่ย confirm ไป 90% แล้วว่าค่อนข้างที่จะมาตรงแล้วแหละ ผมว่าหลายคนก็คิดว่าจะน่าจะตรงกัน คือณตอนนี้ผมว่าทุกคนที่รอคือเรนเจอร์จะเป็นสายอะไร จะมีความสามารถแบบไหนนะครับ แล้วจะเก่งไหม ผมว่าหลายคนน่าจะรอแบบนี้กันมากกว่านะ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะ ขอเปิดนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นรูปเต็มเนาะที่ เป็น login นะครับ 9.5 ปี ซึ่งไม่ต้องสนใจหน้าผมนี้ไม่ต้องสนใจนะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ก็จะมี Ranger ด้วยกัน 2 ตัวที่เราเห็นกันตอนนี้เนาะก็คือตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะที่เราเดากันตอนแรกอันเนี้ยเป็นตัวบราวน์ส่วนอันเนี้ยเป็นตัวมูนมันยังขาดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังไม่ปรากฏแต่ผมนะครับก็ได้ไปดูในกลุ่มนะฮะได้ไปดูในกลุ่มที่ผมบอกแล้วแหละนะครับผมก็ไปดูในกลุ่มเฟซนะครับก็ไปเจอรูปนี้เข้านะครับซึ่ง มั่นใจแล้วแหละว่าตัวเนี้ยนะครับแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวแรกอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวมูนใช่ไหมที่เราคาดเดากันนะฮะซึ่งหีบสมบัติเนี่ยของมูนที่ยืนข้างๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ป่ะ <laughs> เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ป่ะหีบสมบัติเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนาะ แล้วส่วนเนี่ยนะครับตัวละครเรนเจอร์เนี่ยเป็นมูนนะฮะเป็นมูนแน่นอนนะเป็นมูนอยู่แล้วแหละนะฮะแต่สายเนี่ยด้วยความที่ผมดูจากลักษณะแล้วนะ ผมให้มาเป็นทาง ด้วยความที่ มันวิ่งหนีสมบัติเนาะหรือว่าฉกชิงวิ่งราวเนี่ยเนาะเรียกว่าฉกชิงวิ่งราวได้ไหมมันออกได้2อย่างนะในมุมผมนะ ออกเป็นว่องไวนะฮะผมจะให้ว่องไวเนี่ยเป็นอันดับ1นะ ว่องไวอันดับ1นะครับส่วนอันดับ2เนี่ยผมให้เป็นสายพลัง ส่วนไหวพริบเนี่ยผมตัดเลยนะ ผมจะให้แค่2อันดับเท่านั้นว่าเฮ้ยตัวเนี่ยถ้ามาเนี่ย โอกาสเป็นว่องไว ว่องไวกับพลังนะฮะแต่ว่องไวเนี่ยผมให้เป็นอันดับ1นะครับส่วนอันดับ2เนี่ยผมให้เป็นสายพลังนะฮะส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งตอนแรกนะฮะก็เดากันมาว่ามีโอกาสเป็นมูนโคนี่ใช่ไหมเจมแต่สุดท้ายหวยมาออกที่บาวนะครับก็เรียบร้อยผมคิดว่ามีโอกาสเก่งค่อนข้างเยอะด้วยความเป็นตัวบาว ซึ่งตัวบาวเนี่ย ด้วยความที่ มันเป็นอัศวินนะครับมันก็ไม่น่าจะออกไหวพริบนะในมุมผมนะ ซึ่งผมก็คิดว่า ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยผมให้เป็นพลังนะ ตอนแรกผมลังเลว่ามันอาจจะเป็นว่องไวเว้ยแต่แบบ อันเนี้ยผมให้เป็นว่องไวดีกว่าอันดับหนึ่งนะครับส่วนอันเนี้ยผมให้เป็นอันดับหนึ่งคือพลัง ส่วนอันดับ2ก็คือว่องไวไหวพริบไม่น่าออกครับดูจากลักษณะเรนเจอร์แต่ก็ไม่แน่เกมก็ทำมาได้แต่ผมเดาไว้ประมาณนี้ส่วนตัวที่3นะครับที่ยังไม่มีปรากฏนะครับใน ไออันนี้นะครับที่เรายังไม่เห็นกันนะครับแต่ผมไปเปิดเจอในกลุ่ม แล้วผมคิดว่าเฮ้ย ข้อมูลมันคงจริงแล้วนะครับก็คือเนี่ยแหละน่าจะเป็นตัว กบนะฮะเป็นตัวกบ นะครับ ก็ตัวกบมันดูออกเหมือนสายเวทมนต์ <laughs> ซึ่งผม ให้มันเป็นอันดับหนึ่งคือไหวพริบ ไหวพริบนะครับ ไหวพริบอันดับ2ให้เป็นว่องไวพลังอาจจะเป็นไปได้ยากมาก อันดับ1คือไหวพริบอะไรมือผมอาจจะเละหน่อยนะต้องขออภัยนะก็ตัวเนี้ยผมให้ว่อง1อันดับ2คือพลังที่มันมีโอกาสจะออกธาตุนะครับส่วน ต่อมานะครับก็คือ ไอตัวบาวตัวบาวเนาะตัวบาวผมให้เป็นพลังอันดับ 1 ว่องไวอันดับ 2 นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับก็คือลีโอนาร์ดเนาะตัวกบนะฮะก็ผมให้เป็นไหวพริบอันดับ 1 อันดับ 2 ให้เป็นว่องไวประมาณนั้นนะฮะถามว่าทำไมผมถึงมั่นใจนะครับที่ผมมั่นใจเพราะว่าเนี่ยเห็นปะมันมีกระดูกอยู่เนี่ยนะครับถ้าเราลองซูมดูนะถ้าเราลองซูมดูนะครับเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเนี่ยมันคือกระดูกนะฮะซึ่งโคนี่เนี่ยบังอยู่ซึ่งโคนี่เนี่ยอาจจะไม่มาอาจจะเป็นตัวแบบตัวเสริมไม่เฉยแต่เนี่ยผมเห็นเป็นหัวกะโหลกแล้วซึ่งผมมั่นใจแล้วว่าเนี่ยมาครบทั้ง3ตัวนะครับอ่ะพูดนิดนึงนะครับซึ่ง ตัว อันนี้นะครับกับตัวเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ที่ผมซีเรียสคือตัวนี้ ผมคาดเดาว่า มันจะต้องเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งที่ผมซีเรียสนะครับก็คือซีเรียสตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยมาเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่าเฮ้ยค่อนข้างเก่ง ค่อนข้างเก่งซึ่งถ้ามาเป็นสายพลังเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเนาะ ตก อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ารอบต่อไปเนี่ยมันจะอิงจาก ของ กล่องโทเค็นนะครับบล็อกโทเค็นก็คืออันนี้มืดนะครับเดือนหน้าก็จะเป็นแสงนะครับเนี่ยอีกประมาณ1วันกว่าๆเนาะ2วันนะครับก็ จะตกแสงนะครับแล้วมาเป็นตัวบาวนะฮะมาเป็นตัวบาวปุ๊บตกแสงนะครับแล้วถ้าเป็นสายพลังถามว่าเก่งขนาดไหนนะครับเราสามารถดูรุ่นที่มาก่อนได้เลยนะครับถ้าถามผมนะถ้าเกิดว่ามาเป็นพลังเนี่ยถามผมเนี่ยเราสามารถดูรุ่นที่มาก่อนได้เลยนะครับบาวมายากลนะครับ top ตำนานทุกวันนี้ยังใช้ใช่ไหมบาวอดูบิสนะครับก็ยังติด top ตำนานอยู่นะครับซึ่ง ถ้าเกมเอาตัวบาวตัวนี้มาเป็นสายพลังผมก็คาดการณ์ว่ามันจะมาทรงเนี่ยแหละทรงพลังอาจจะมี damage ด้วยอาจจะมี damage ด้วยกับ อาจจะมี damage นะครับ damage ปนมาด้วยแต่คิดว่าเป็นสายพลังที่อาจจะยืนถึก มี buff อมตะมี buff วิ่งนะฮะ ซึ่งแสงมืดนะครับเราไม่ได้เน้นเรื่อง skill เท่าไหร่เนาะเราเน้นเรื่องความสามารถนะอย่างอดูบิสเนี่ยมีลาสนะครับมีตัวหนืดนะฮะ ส่วนความสามารถ9ดาวก็มีร่างโคลนนะฮะส่วนบาวมายากลนะครับก็มีลาสตัวหนืดนะครับก็ร่างโคลนเหมือนกันนะอย่างบาวมายากลเนี่ยจะเป็นตัวทาง damage แล้วก็มี buff อย่างนี้นะฮะส่วนตัวบราวอดูบิสนะครับก็จะเป็นแนวพลังจ๋าไปเลยก็คือเป็น buff วิ่งแล้วก็จะเป็น summon นะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังป่วนได้ดีอยู่นะครับสำหรับตัวฟาโลของอดูบิสซึ่ง Ranger ตัวเนี้ยผมเดาแล้วว่าเป็นแสงเนี่ย 90% นะครับถ้ามาเป็นแท้งเนี่ย อาจจะเหมือนบราวมายากลล่าง2นะฮะอันนี้ผมเดานะว่าจะเป็นบราวมายากลล่าง2เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ด้วยความที่ เขาถือ ไอเนี่ยที่มันเป็นฉมวกเนี่ย มันน่าจะเอาเป็นทำเป็น skill พลังโจมตีได้เหมือนแทงอะไรสักอย่างใช่ไหมเหมือนแทงอะไรสักอย่างเหมือนแทงอะไรสักอย่างนะครับและที่เราสังเกตเนี่ยอันเนี้ยมันคือ skill buff ผมคิดนะว่าไอ้ที่เอาหอกขึ้นฟ้าแล้วมีอะไรเป่งเนี่ยผมคิดว่ามันคือ skill buff ก็คืออาจจะเป็นสักหนึ่ง skill ไม่ว่าจะเป็นอย่างบราวมายากลเนี่ยเขาจะ buff เป็นฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มต้าน ฟื้นฟูพลังในพื้นที่ใช่ไหม แต่ของอันนี้นะครับอาจจะเป็น buff วิ่ง buff วิ่งเพิ่มเลือดหรือว่าจะเป็น buff อะไรก็ได้นะครับส่วนอีก skill หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นตัว skill damage แบบบราวมายากลไหมเป็น damage กระเด็นหรือว่า damage stun อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับผมอ่ะค่อยว่ากันถ้ามาอันนี้ผมแค่คาดเดานะฮะถามในมุมเก่งนะผมค่อนข้างที่จะคาดหวังนะครับกับตัวนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ID ใครนะครับที่มีกบม่วงอยู่แค่20ตัวนะครับอย่าเพิ่งไปปั้น Ranger ตัวแสงมืดตัวอื่นนะครับรอให้ครบ2วันก่อนนะครับที่ Ranger เข้ามานะครับอันนั่นแหละนะครับพอ Ranger เข้ามาเปิดได้สมมุติว่า Ranger เก่งเราปั้น Hyper Max ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเก็บกบม่วงไว้ก่อนนะครับให้รอเดือนหน้าก่อนละกันอย่าเพิ่งไปรีบใช้นะครับเผื่อเดือนหน้า Ranger ตัวนี้เก่งเราเปิดได้เราปั้นนะครับซึ่ง Ranger ตัวธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับแต่เราก็ยังสามารถที่คาดหวังได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเกมก็เริ่มทำแบบ Ranger ปกติประจำเดือนให้เก่งอย่างเช่นแบบมูลใช่ไหมมูลชาละวันมูลชาละวันก็ใช้ได้แซลลี่รองเท้าก็ใช้ได้นะก็คือมันจะต่อกันมาเลยในอัปเดตรอบธรรมดานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างแต่ผมคิดว่าอัปเดตน่าจะเยอะผมคิดว่าตัวพวกนี้ก็น่าจะใช้ได้นะน่าจะใช้ได้หมดทั้ง3ตัวเลยแต่ตัวที่ the best ที่สุดคือตัวนี้ที่ผมคาดเดาน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็มาคาดเดากันสนุกๆนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างได้นะเผื่อใครมีความคิดเห็นต่างจากผมนะครับผมจะได้ไปอ่านเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ